กินก๋วยจั๊บค่ะทุกคน
อืม
ชามก๋วยจั๊บโอ้อ๋อพิเศษใส่ไข่ด้วย
ได้ไหม
น่ากิน โอเค อืม มาค่ะปรุงไหมเนี่ยปรุงไหม
ฮะ ไม่ปรุง
กินไหม
อืมไม่ปรุง
ขอบคุณจ้า มาแล้วค่ะทุกคน นี่ก๋วยจั๊บใส่พริกไทยเยอะมาก ช้อนให้หน่อย ลืมบอกเขา
อืม
เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ธรรมดา ธรรมดาไม่มีไข่ ถ้าพิเศษมีไข่
เอาทีละตังค์ไปจ่ายแล้วเร็ว
มากินกันค่ะ ขยับกล้องเออนี่แหละได้มองเห็น
ตั้งใจเสร็จเร็ว
มากินด้วยกันจ้า
ดึง
เอาของไปเก็บก่อน
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ดึงลายไม่ไอ้เมื่อ ดึงลาย
อืม
เขาดึงไอ้รูปเก่าสแกน ที่อุบล ที่เดือน ไอเดือนมันจะคิดดอกคิดดอกใหม่เพราะว่ามันมันเลทไงมันเลท มันจะทำ เราจ่ายภายในวันที่สิบแปดก็คือดอกตามเดิม แต่ไอเดือนที่มันคิดดอกใหม่เพราะว่ามัน เกินกำหนด อืม เกินกี่วันดอกก็วิ่งทุกวันไง มันก็เลยจ่ายอย่างนั้นไม่ได้ มันจ่ายแบบใบเดิมไม่ได้
โอ้ดีเด้ไอเลี้ยวไอเลี้ยวไอเลี้ยว ไม่ต้องไปหาอุปุ เลี้ยว
จะมีจำไหมอ่ะ
นี่ไอเลี้ยวจะแก้ไง
ร้านอยู่เส้นโรงพยาบาลขุขันธ์นะคะ
ไม่ต้องขอตลาด
ไม่ใช่หมายถึงว่าโอ๊ะสะพายกระเป๋าเงิน
ไอ้ขนมหมาระวังหมา ไอ้ขนมเปิดซื้อยัง
อืมร้อน
ขนมเหรอ
อืม
นี่กูเลยไม่ต้องขอตลาด
ตาก็อะไร
หืม
ร้อน
ร้อนร้อน
กี่บาทหลาน
ควันยังขึ้นอยู่เลย
อืม
โอ้ยเนาะ เหนื่อยชีวิตนี่
อืม
ไปไปสอง
ก็ทำได้อยู่แต่ว่าผมมันก็อยู่เพียง
อืม
ไปดูเขาก่อนว่าเขามีข้าวมีอะไรให้เราช่วยทำไหม พอดีเราเพิ่งเสร็จธุระ เมื่อเช้าหนูก็จะไปก็ เนี่ยได้เท่าไหร่จะลงเลย
พี่จะบอกเขาว่าที่สามได้ไหม
อืม
เออวันพรุ่งนี้เขาเพิ่งแจ้งมาช่วงที่ร้านใช่ไหม
พิเศษกี่บาทสี่สิบห้าหรือห้าสิบ
จอย
สี่สิบบาท
ก๋วยจั๊บ น่ากินมากค่ะทุกคนอากาศหนาวๆซดก๋วยจั๊บร้อนๆ
ก็แบ่งเข้า
อืม
แล้วจอยก็ไปแค่ซองเดียววันฉลองฉลอง
แซ่บเลย
เอาเข้าเป็นซองเป็นชื่อมานะ
ของเรายังไม่มา
อืมดูหมูเขา
อืม เป็นครั้งแรกนะที่ตัวกิน
ก็ไม่ค่อยมีงานแต่ว่าเราก็ต้องคอยว่าเผื่อใช้ทำอะไรใช้
ตัวกินไม่ปรุงอ่ะ ค่อยชัดหน่อยเมื่อกี้แบบมัวมาก
อืมไข่แดงแตกแล้ว
กินก๋วยจั๊บกันค่ะทุกคน นี่มาเลยมาเลยมากินด้วยกัน นี่ร้านอยู่ติดถนนนะคะนี่เห็นดอกไม้สวยๆอยู่ที่ขุขันธ์นะคะทุกคน ของเรายังไม่มานะทุกคนขอกินไปก่อน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม